ตามรอยพระพุทธบาทภาคเหนือ ครั้งที่สามนี้เป็นแผ่นที่สอง เราก็ได้มุ่งสู่จังหวัดลำปางลำพูน ขณะนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นการเดินทางระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
นี่เรามาถึงพระวิหารที่ครอบ รอยพุทธบาทแก้วข้าว ซึ่งเป็นพระบาทเบื้องซ้ายแต่ว่ามีการตกแต่งแล้วเช่นเดียวกัน พระบาทหันไปทางทิศตะวันตก เฉียงเหนือ สถานที่นี้ครูบาเจ้าศรีวิชัยได้มาบูรณะเมื่อพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก และใช้เวลาสร้างมณฑปเพียงสิบห้าวันเท่านั้น แล้วก็ตามประวัติว่าพระแม่เจ้าจามทวีเทวีก็ได้เสด็จมาบูรณะเช่นเดียวกัน ตามตำนานก็กล่าวว่าพญานาคได้นำแสงแก้วข้าวมา รอให้พระพุทธเจ้าทรงประทับรอยพุทธบาท ทาง ทางส้นพระพุทธบาทจะมี ทางน้ำช่องกลมกว้างประมาณหนึ่งนิ้วแต่ไม่มีใครทราบว่าทางน้ำนี้ไปสิ้นสุดณที่ใดนะ นี่จะเห็นว่า รอบๆรอยพระบาทประดับ ด้วยแก้วสีสันสวยงามมาก ตอนนี้เราก็เดินทางมาที่พระเจดีย์ที่อยู่ริมถนน ทรงทรงคล้ายพระธาตุจอมกิติเชียงแสน เป็นพระเจดีย์เก่าแก่ แล้วก็เลยเอาผ้ามาห่มเพราะว่าบริเวณเมืองฮอดเนี่ยหรือว่าเมืองรอดเนี่ยพระพุทธเจ้าก็เคยเสด็จมา มาพบกับชาวลัวกำลังทำนาอยู่ พระพุทธเจ้าก็ถามว่าเป็นยังไงบอกว่าตอนนี้ น้ำฮอดน้ำ หมายถึงว่าน้ำไม่ค่อยมีมันแล้งเลย สำหรับพระเจดีย์องค์เมื่อกี้เนี่ยสงสัย จะลืมไปละจะอยู่ในบริเวณวัด รอยพุทธบาทแก้วข้าวนี่นะ ต้องขออภัยด้วย อยู่ในบริเวณวัดนี่เช่นเดียวกัน ครูบาเจ้านะคงมาสร้างบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเอาไว้ ตอนนี้ก็เจ้าอาวาสท่านอยู่องค์เดียว ท่านก็มาต้อนรับมาเล่าประวัติความเป็นมา เราก็เลยทำบุญนะ ทำบุญถวายส่วนองค์ท่านไปห้าร้อยบาทแล้วแต่ท่านจะ ใช้ตามอัธยาศัย ในบริเวณอำเภอฮอดนี่มีสถานที่สำคัญอีกหลายแห่งนะ เราจะเห็นว่ามีโบราณสถานเก่าแก่ เป็นเสา อะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันอยู่ที่หน้าพระวิหาร ตอนนี้เราก็เดินทางมาที่วัด พระเจ้าโทนะ พระเจ้าโทเนี่ย หมายถึงว่าพระพุทธรูปองค์ใหญ่นี่เป็นพระบรมอนุสาวรีย์ พระแม่เจ้าจามเทวีที่เคยเสด็จ มาพักทัพอยู่ที่นี่แต่ว่าตอนนั้นล่องมาทางแม่น้ำปิงแล้วก็ รู้สึกว่า แม่น้ำไหลเชี่ยวแรงมากก็เลยเสด็จพักผ่อนลบที่นี่ ก็เลยมา มีการสร้างพุทธรูปองค์ใหญ่เอาไว้เป็นอนุสรณ์นี่พวกเราก็ มาถ้าไม่พบพระสงฆ์เลยก็เลยมาผ้าห่มบูชา พระแม่เจ้าแล้วก็ร่วมทำบุญก็เลยใส่ตู้ ที่เขาตั้งเอาไว้ นี่เป็นพุทธรูปองค์ใหญ่หรือว่าพระเจ้าโทวัดพระเจ้าโท เป็นพุทธรูปองค์ใหญ่มาก ดังนั้นการตามรอยพุทธบาทนี่ก็ถือว่าเป็นตามรอยพระแม่เจ้าด้วยเหมือนกัน ตามรอยครูบาเจ้าศรีวิชัยเหมือนกันเป็นสถานที่สำคัญในทางภาคเหนือแห่งนี้ พวกเรามาที่ไหนก็บูชาด้วยดอกไม้ของหอมผ้าห่มพระเจดีย์ แล้วก็ บายสีดอกไม้ แล้วก็จตุปัจจัยไทยทาน สำหรับเครื่องสังฆทานก็นำติดรถมานะ มีรถโยมพลอย มาช่วยบรรทุกตอนนี้เรามาถึงวัดพระธาตุใจดีน้อยนะ ซึ่งอยู่ในบริเวณถัดมานะ ลักษณะรูปทรงเป็นพระเจดีย์ที่เก่าแก่ ทรงเชียงแสนเหมือนกันพวกเราก็เดินขึ้นไปนั้น ตรงนี้เนี่ยเป็นทางขึ้นเนี่ยเป็นที่ประดิษฐาน รูปปั้นของครูบาเจ้าศรีวิชัย ก็น่าจะมีความหมายว่าท่านได้คงมาบูรณะ พระเจดีย์แห่งนี้ไว้นานแล้ว ในตอนที่มา บูรณะวัดพุทธบาทแก้วข้าว แต่ว่าปรากฏว่าสถานที่นี้เป็นวัดร้างไปเสียแล้วไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่เลยมีแต่พระเจดีย์เก่าแก่ ซึ่ง อยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมพอสมควร พวกเราก็ได้นำมาบูชาสักการะ หรือว่าพระเจดีย์เก่าแก่นี่จะมีร่องรอยในการขุด ขโมยเอาของภายในไปเสียเป็นส่วนใหญ่ นี่เรายากที่จะรักษาของสำคัญไว้ได้ พระนนท์มาตักน้ำ ฝาบาทหายไปในแม่น้ำ เลยสร้างเจดีย์ ตอนนี้เราก็มาทางเส้นทาง ไปอำเภอฮอดที่จะขึ้นไปแม่เสลียงแล้วก็แวะมาที่ตำบลบ่อหลวงเป็นพระธาตุดอยเลี่ยม นะเลี่ยมนี่ก็แปลว่าแหลม เป็นพระเจดีย์ที่บูรณะไปแล้วสีทองสวยงาม แล้วก็ได้ร่วมบูรณะ บูชาพระ ถวายไว้ที่นี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ มีพระอยู่หนึ่งรูป ตอนนี้ก็เป็นสถานที่ สิบเก้าแห่งแล้วนะที่เราผ่านมาเนี่ย สิบเก้าแห่ง
เหมาไปเลย
โอ้เหมาค่าแรงซื้อทองด้วยซื้อสีด้วย
ครับ
ทองเท่าไหร่
ก็ผม
ทั้งหมด
เมื่อเมื่อเมื่อผมทาครั้งแรกกับผมทาคนเดียวนะฮะ
นี่ก็ กล้องก็แพนไป ในทิวทัศน์โดยรอบ ก็อยู่ติดกับริมถนน เป็นเป็นเนินเขาเล็กเป็นเขาน้อยๆ เจ้าอาวาสก็กำลังบูรณะคิดที่จะทาสีองค์พระธาตุเหมือนกัน ถ้าเราจะดูโดยละเอียดเราจะเห็นว่าพระธาตุเริ่ม เศร้าหมองเหมือนกันสีเริ่มเริ่มโทรมลงไปทรุดโทรมลงไป เพราะว่าทาเอาไว้แล้วก็ไม่ซ้ำให้สีหนาพอสมควร สำหรับมาที่พระธาตุแห่งนี้ก็อัศจรรย์เหมือนกันได้ว่ามีสีรุ้งอยู่รอบๆพระอาทิตย์ ก็จึงได้บันทึกภาพเอาไว้ เราคิดที่อยากจะบูรณะพระธาตุเหมือนกันแต่ว่าเจ้าวาดก็ไม่ค่อยรู้จักกัน ตอนนี้เราก็มาทางสายฮอดแม่เสลียง ผ่านทุ่งบัวตองเวลา หน้านี้เป็นระยะที่ทุ่งบัวตองกำลังเบ่งบานงดงามสีเหลืองตัดกับสีเขียว ดูแล้วสวยงามพวกเราก็เลยแวะข้างทางมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกัน สำหรับสถานที่เราจะไปวันนี้เราก็จะไปเดินทางไปที่วัดจอมทองอำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน นะตอนนี้ระหว่างทางแล้วก็แวะถ่ายรูปกันแล้วก็ยืดเส้นยืดสายเพราะว่านั่งกันมาก็เมื่อย โค้ง ซ้ายโค้งขวา นั่งเวียนหัวกันมาตลอดทาง อ่าใช้ได้พอ
พยักหน้าเอากล้องนู้นมั่ง
เอากล้องเล็กตรงนี้เนี่ย
พี่เอากล้องนู้น
สวยสองข้างทางเลย
อ่ะ ถ่ายไปให้เด็กดู
อ่า โอ้ดอกมันใหญ่ดีจังโอ้นี่ไม่ต้องไปหา
ยกมา
ก็ไม่ต้องไปหาดอกดาวเรืองที่ไหน นะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงวัดจอมทอง ซึ่งเป็นเนินเขาน้อยๆเหมือนกันมาถึงก็มืดค่ำแล้วก็มากราบครูบาอินสม แล้วก็ขอพักค้างคืนก็ปรารภว่าจะไปกราบรอยพระหัตถ์ เบื้องซ้ายอยากจะให้ท่าน พาคนให้ให้คนนำทางไปพอดีท่านจะต้องขึ้นไปกรุงเทพอีกว่า ในวันพรุ่งนี้ท่านไม่สามารถที่จะนำทางไปได้ จึงได้ร่วมทำบุญปฏิสังขรณ์วิหารและก็พระเจดีย์รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะ ในวันนี้มีแม่ชีให้การต้อนรับอย่างดี ตอนเช้าก็จัดเลี้ยงข้าวต้ม แล้วก็ได้นำทางไปด้วย บังเอิญระหว่างที่พวกเราไปทานอาหารเย็นในวันนั้นก็ บังเอิญพบกับสามีภรรยาเจ้าของสวนอาหารไกรทองซึ่งเป็นชาวพิจิตร ก็เลยรับอาสาขับรถนำมาที่วัดนี้ ก่อนถึงวัดก็ได้ถวายท่อนไม้หินพันปีนะ มาด้วย เจ้าของร้านบอกว่าพบ ที่บนดอยบ้านน้ำดิบอำเภอขุนยวมนะ ก็หนักพอดูเหมือนกัน นี่นี่คือเจ้าของร้านอาหารไก่ทอง มากับภรรยาภรรยาก็มีความสนใจแล้วก็เล่าให้ฟังว่าสมัย ที่อายุประมาณสิบขวบ ได้อาบน้ำในแม่น้ำแล้วก็มอง เห็นพระธาตุจอมทองนี่มี มีเป็นดวงไฟลอยมาที่นี่ ก็ได้เห็นกับตาตัวเอง
สี่ประมาณเก้าขวบสิบขวบ เคยเห็นพระธาตุจอมทองมาเล่น
ไปไป
แสง
ไปนั่งอาบน้ำไปอาบน้ำ
ช่วงพบค่ำ คือบ้านน้ำดิบที่ผมอยู่เนี่ยก็อยู่ตรงข้ามกับทางวัด ครับจะจะเห็น
มีคน เขาเห็นกันทั่วบ้านทั่วเมือง
เจ็ดเจ็ดเดือน
เออเออได้เป็นได้เป็นอย่างเออ
ที่ ที่จะสร้างพระนี่ก็
เออ
ครับ
พอมันก็เรืองแสงขึ้นมา
ครับครับ
แสงคู่มา คล้ายๆเจ็ดสีนะ สีสีรุ้ง สีแดงสีเขียวสีอะไรสีเหลืองอะไร
ครับ
ทีนี้ ขึ้นลงขึ้นลง ทีนี้มันก็ไป มันมีนู่นอีกอันนี้อยู่ในป่าลึก เขาเรียกว่า ดอยห้วยกองมู
ครับ
อยู่ไกลนู่น มันไปนู่นแล้วก็มาที่พระธาตุผาผ่า
ครับครับ
พระธาตุผาผ่าแล้วมา อ่าแล้วก็มาจอมกิติจอมกิติก็มาไป จอมมอน จอมมอนแล้วก็มานู่น
โอ้มาทุกแนวเลย
ขึ้นลงขึ้นลงไปมันไปหากัน
อ๋อ
เวลาฤดูนี้แหละเขาเกี่ยวข้าวกันนะ เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวแล้วก็ไป ฟาดข้าวกันนะเขาก็อยู่ตาม
ครับ
ทุ่งนาเขาก็เห็นเห็นมันมันขึ้น
พระธาตุวิ่งเสด็จหากัน
อ่าไป
ครับครับ
ถ้าคนอยู่ในห้องเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้ได้ได้เห็น
ตามที่ท่านเล่าว่าเห็นพระธาตุเสด็จเป็นสีรุ้งหลายสีนะ ตรงสถานที่ สร้างพุทธรูปไว้พวกเราในตอนเช้ามืด หลังจากพักผ่อนหลับนอนกันแล้วแล้วก็ รีบเอาใบสีมากราบไหว้แล้วก็มานั่งสมาธิกันที่พระบรมที่พระพุทธรูป ซึ่งว่าเรามองจากถนนใหญ่เราจะเห็นแต่ไกลสวยงามใหญ่โตดีมากทีเดียว นี่เราก็นั่งสมาธิกันอยู่ในความสงบ ตอนเช้าอากาศกำลังสดชื่น จิตใจก็ได้พักผ่อน อยู่ในสมาธิ เพื่อจะได้มีกำลังใจที่จะต่อสู้ในการเดินทาง มุ่งแสวงหาสิ่งที่ประเสริฐเลิศอยู่ในปฐพีต่อไป สำหรับแม่เสลียงนี้ ตามที่ครูบาอินสมเล่าจะเห็นว่าพระธาตุลอยเสด็จ ไปทั้งหมดสี่แห่ง พระธาตุเขาเรียกว่าพระธาตุสี่จอม ที่แม่เสลียงที่มีความสำคัญคือพระธาตุจอมแจ้งพระธาตุจอมทองพระธาตุจอมกิติ และก็พระธาตุจอมมอน นี่ตอนแรกนี่เรามาพระธาตุจอมทองได้หนึ่งจอมแล้วแล้วก็ลงมาจากพุทธรูป หลังจากเอา บูชาสักการะก็มาไหว้พระธาตุ เจดีย์นะ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานอยู่หลังพระวิหารเป็นพระธาตุเก่าแก่นะครับ เป็นที่พุทธเจ้าเสด็จเหมือนกันบรรจุเส้นพระเกศา แล้วก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้นานแล้ว สำหรับเช้านี้ก็เป็นวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะ เป็นวันที่สิบหก เราก็ มาห่มผ้ากันแล้วก็ เพื่อว่า หลังจากนั้นเราจะได้เตรียมตัว ไปทานนะข้าวต้ม <coughs> ในตอนเช้า แล้วแม่ชีก็จะได้นำทางไป ไปกราบรอยพระหัตถ์เบื้องซ้าย ที่บายสีนี่เราก็โยมพลอยก็เตรียมมาประมาณสามชุดด้วยกัน แล้วก็ใช้หมุนเวียนกันไปหลายแห่ง หลังจากเรา กราบไหว้บูชาแล้วเราก็เตรียม ขนสัมภาระซึ่งเป็นเครื่องบูชาออกเดินทาง เข้าไปในป่าลึก เพื่อกราบรอยพระหัตถ์ ตอนนี้ว่าเพิ่งชั้นเช้าใหม่ๆก็อาจจะแน่นพอสมควร แต่ว่าพวกเราก็แบ่งเฉลี่ยกันไป สำหรับพระพุทธหัตถ์นี่เขาเรียกว่ามีชื่อว่าห้วยไร่นะ เป็นพระหัตถ์เบื้องซ้าย กว้างสามสิบเก้าเซนติเมตรยาวหกสิบหกเซนติเมตรลึกสิบเซนติเมตรหันไปทางทิศใต้ นี่ออกจากวัดพระธาตุจอมทองนี้เราก็ไปทางอำเภอสบเมย ประมาณหนึ่งกิโลเมตรก็จะพบทางเลี้ยวซ้าย เข้าสำนักงานป่าไม้ นะ พอสุดถนน เรารถจอดไว้แล้วก็เดินเข้ามาในป่าเป็นทางธรรมชาติขึ้นดอยไปเรื่อยๆ ใช้เวลายี่สิบนาทีนะแล้วก็มาถึง รอยพระพุทธหัตถ์เนี่ยก็มีมณฑปครอบสร้างไว้ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนานแล้ว ตอนนี้เราเอาผ้าห่มบูชา แล้วก็เตรียมทำบายศรี ทำความสะอาด รอยพระหัตถ์ซะก่อน ในบริเวณรอยพุทธหัตถ์ห้วยไร่เนี่ยก็ แม่ชีก็บอกว่ามีบ่อน้ำทิพย์เหมือนกันแต่ว่าแต่ว่าหาไม่เจอไม่รู้อยู่ด้านไหน เป็นว่าอัศจรรย์เพราะว่าบ่อน้ำทิพย์เนี่ยบางคนก็เจอบางคนก็ไม่ได้เจอแล้วแต่บุญวาสนา พวกเราก็ จัดเตรียมดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็บูชาก่อน หลังจากหลวงพ่อบวงสรวงแล้วแล้วก็ มาโปรยดอกไม้ส่งน้ำหอม ที่เขาสร้างบนดบครอบเอาไว้นี่ก็ เป็นซอกแคบ เข้าไปได้เพียงคนเดียวเท่านั้นเอง แต่รอยพุทธหัตถ์นี่ก็เป็นที่เคารพกราบไหว้ของชาวแม่เสลียงมานานแล้ว โดยมากคนที่อื่นจะไม่รู้จักกัน ฉะนั้นเวลาถึงงานเทศกาลตรงกับเดือนเก้าแรมแปดค่ำของทุกปี ชาวบ้านในเขตนั้นก็จะมาส่งน้ำรอยพระหัตถ์เป็นประจำ ตอนนี้หลังจากเราบูชารอยพุทธหัตถ์แล้วเนี่ย ก็สุทัศน์ก็บอกว่าค้นพบ บ่อน้ำทิพย์แล้ว ซึ่งแม่ชีเองก็ไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนทั้งที่เคยมาตั้งหลายครั้งแล้วพวกเราก็ดีใจมากที่พวกเราได้มีโอกาสพบ ซึ่งยังมีน้ำขังอยู่ในรอย รอยบ่อน้ำนะแต่ว่าบ่อน้ำเนี่ยดู จริงๆแล้วเนี่ยเป็นรอยพระบาท รูปทรงปลายแหลมเป็นคล้ายๆพระบาทเกือกแก้วนะ แล้วก็เป็นพระบาทเกือกแก้วคู่กัน จึงได้มากราบไหว้นะ พระบาทนี้หันไปทางทิศใต้นะมีน้ำขังอยู่ เลยอธิษฐาน ถามว่าเป็นรอยพระบาทเกือกแก้วจริงหรือไม่ถ้าจริงก็ขอให้ยกขึ้น แล้วก็อีกครั้งหนึ่งถ้าจริงขอให้ยกก้อนหินนั้นไม่ขึ้น ก็ถือว่าเป็นไปตามคำอธิษฐาน ก็เป็นว่าที่โชคดีแต่ว่าเราพบรอยพระหัตถ์ เบื้องซ้ายแล้วยังได้พบพระพระบาทเกือกแก้ว อีกด้วย ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าจะมีน้ำขังอยู่ได้ตลอด ไม่ใช่นิ้วเท้านะคน เป็นอะไรก็ไม่รู้นี่แสดงว่าเขามากราบไหว้กัน
เห็นชาวบ้านเอาน้ำทิพย์นี่ไป รักษาโรคภัยไข้เจ็บ
รอยพระบาทไม่ใช่น้ำทิพย์ ไม่ใช่บ่อทิพย์
แต่ไม่แห้งนะหน้าแล้งก็อย่างนี้แหละ
รอยพระ ไม่เคยแห้งใช่ไหม
ค่ะ เมษาก็อย่างนี้
รอยพระบาท อืม
เห็นว่าชาวบ้านเอาไปรักษา
รอย พระบาทคู่นะ แม่ชีได้เล่าว่าสมัยก่อนชาวบ้านก็ได้นำน้ำ ทิพย์นี้ไปรักษาโรคอธิษฐานได้สมความประสงค์ หลายๆแล้ว แล้วก็ได้อธิษฐานยกก้องหินว่าเป็นพระบาทคู่หรือไม่ก็ปรากฏว่าเป็นไปตามคำอธิษฐาน ก็จะเห็นว่าเป็น เป็นน้ำที่เห็นน้ำใสขังอยู่จะเป็นสองรอยด้วยกัน พวกเราก็ไม่กล้าที่จะเอาทองไปปิดอยู่ในในน้ำพระบาทก็เลยปิดอยู่ขอบขอบรอบๆโดยนอก เพื่อว่าใครจะได้มาเอาน้ำ ในรอยไปอธิษฐานรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ได้ตามความประสงค์ จะเห็นชัดเจนสวยงาม
รอยพระหัตถ์ข้างซ้ายเนี่ยอยู่ที่แม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะเข้าเข้าป่ามาประมาณ ยี่สิบนาที มีรอยพระบาทคู่อยู่ข้างล่างเลย อ่านี่บรรยากาศรอบๆกำลังเตรียมจะกลับแล้ว อ่า แม่นี่นี่
มีรอยพระหัตถ์แล้วก็รอยพระบาทเกิดแก้วแล้วเราก็เตรียมตัวที่จะเดินทางกลับกัน สำหรับสถานที่เราจะไปอีกทีก็คือ เป็นจอมที่สองของแม่เสลียงที่มีความสำคัญคือวัดพระธาตุจอมแจ้ง ตอนนี้ก็ พวกเราก็เดินออกมาจากป่า ซึ่งเป็นเขตอนุรักษ์ของ กองกรมป่าไม้ ใช้เวลา ก็ประมาณยี่สิบนาทีเดินออกมา ขณะนี้เราก็มาถึงที่หมายวัดพระธาตุจอมแจ้ง ซึ่งอยู่ริมถนน ริมถนนใหญ่ เราเดินขึ้นมาพระธาตุเพื่อในผ้าไปห่มแล้วก็ สรงน้ำเป็นการบูชาพระธาตุแล้วก็ ฝากเงินทำบุญวันนี้ไปพอดีไม่เจอเจ้าอาวาสก็เลยฝากไว้กับพระที่วัดนั่น เราจะเห็นพระวิหารนี่ก็เป็นพระวิหารรูปทรงลักษณะเป็นแบบทางเหนือเนี่ย มีลวดลายปิดทองสวยงามทำด้วยไม้สักส่วนใหญ่ ในพระเจดีย์ ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุจะเป็นเส้นพระเกศาธาตุ ว่าอาจจะเป็นที่ สำคัญที่พระเจ้าเสด็จมา ในสมัยที่ยังทรงพระชนอยู่ พวกเราก็มาทำความสะอาดมาปัดกวาดพระเจดีย์เป็นการอุปถากบำรุง พระบรมธาตุไปด้วยเพื่ออานิสงส์ใหญ่ แล้วจากนั้นก็เอาผ้าห่มขึ้นไปบูชากัน สำหรับตามประวัติที่ตำนานพระเจ้าเลียบโลกนะบอกว่าพระเจ้าเสด็จมาที่เมืองยวม ปรากฏว่าสืบสาวราวเรื่องอ่ะ แม่เสลียงนี่ สมัยก่อนก็ชื่อเมืองยวมเหมือนกัน พอมาเป็นอำเภอเลยเป็นอำเภอแม่เสลียงแล้วขึ้นกับจังหวัดแม่ฮ่องสอน สำหรับที่อำเภอขุนยวมก็อีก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 ชื่อต่างหากนะ ที่นี่เลยเมืองยวม นี่พระธาตุเจดีย์ที่นี่ ก็เป็นสององค์ตอนนี้เราก็เดินต่อมาพระธาตุจอมมอนเป็นพระธาตุที่มีความสำคัญ ที่เรามาเป็นแห่งที่สาม พระธาตุจอมมอนนี่มีรอยพระอรหันต์เจ็ดขวบนะอยู่ข้างพระเจดีย์พระธาตุ ซึ่งเจ้าวาดได้นำมาจากบนดอยในเขตอำเภอแม่เสลียง ที่วัดนี้เนี่ยค่อนข้างจะไฮเทคหน่อยเพราะว่าเจ้าวาดเรียนอิเล็กทรอนิกส์มาจากเชียงใหม่ จะใช้ระบบอินฟราเรดคอยควบคุมเครื่องเสียงให้ทำงาน เมื่อเวลาผู้คนเดินผ่านก็จะเป็นเทป เสียงแนะนำสถานที่บ้างแนะนำการปฏิบัติธรรมบ้างสวดมนต์บ้างเป็นต้น ตอนนี้ก็มากราบ พระบรมสารีริกธาตุซึ่งประดิษฐานอยู่ในมณฑป แล้วก็ทำเป็นเหมือนกับเลือกเรือหงส์สวยงามปิดทองลงรัก ลวดลายวิจิตรการตามากที่วัดนี้นี่มีพระบรมสารีริกธาตุมีพระธาตุของพระอรหันต์ต่างๆมีมากมาย นับไม่ถ้วนเลยพวกเราก็มาเดินชม ท่านมีความศรัทธาในพระบรมสารีริกธาตุพวกเราก็เลย บูชาพระธาตุโดยการส่งด้วยน้ำหอมจากภายนอกนะ พระผงพระสาวก ต่างๆ ก็มีชื่อติดเอาไว้ ในแต่ละพระธาตุด้วย นี่ธาตุพระโคธิกะ พระธาตุพระมหาประชาบดีคือพระสมเด็จพระนานาง พระธาตุของพระอนุรุทธะนะ นี่ตอนนี้ก็ใกล้เวลาเพลก็ต้องเป็นจำเป็นว่าให้โชเฟอร์คือวิทย์ ขับไปซื้อก๋วยเตี๋ยวซื้ออาหารมา แล้วเราก็รีบขึ้นมาเป็นเอาขับรถขึ้นมาบนพระธาตุเพราะว่าพระธาตุจอมมอนี่สูงมาก แล้วก็องค์พระธาตุก็สวยงามเด่นเป็นสง่าอากาศท่ามกลางอากาศที่สดใสบริสุทธิ์ นี่ก็รอยพระหันเจ็ดขวบนี่ก็เป็นรอยเล็กๆที่เจ้าวาดนำขึ้นมาไว้ข้างบนนี้เช่นกัน แต่ตอนนี้เราเอาผ้าไปห่มกัน แล้วก็เตรียมบายสีดอกไม้ อ่านี่ก็เราได้เห็นแล้วล่ะเป็นก้อนหินเป็นรอยพระบาทเล็กๆเป็นรอยพระหัน เจ็ดขวบนะเห็นเจ้าวาดท่านว่าอย่างนั้น ท่านได้นำมาไว้ที่นี่ ไปเจออยู่ในป่าในดอยนะ สำหรับบนพระธาตุจอมอเนี่ยถ้าถ้าเผื่อว่าเราขึ้นบันไดมาก็เรียกว่าหลายร้อยขั้นพอสมควร นี่เราเอารถขึ้นมา แล้วก็ เมื่อบูชาพระพระธาตุเสร็จแล้วก็ต้องนั่งรถกลับลงไป